บัดนี้วันที่17ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้านางสาวบุษรินสุทินขอถวายเสียงสวดสาธยาพ,พระสูตรพระปริเรมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารยิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคารพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนอื่องด้วยเทิญ สมันตาจาักวาลลสุอัตราคัจฉันตุเทวาตาสาธรรมามุนีราชัสสุนันตุสข,มขามคาทังสักเคกามีจารุเปคีริสิขาราตาเตจันตลีิเขวิมาเนทีเประเทจคา,ามีตารุวานาคาหาเนเคหาวัตถุมหิขคเตภูมาจายันตุเทวาชราทะล,าาลาวิสามียักษคันทพพนาคาติดทันตาสันติเกมยัยงมุนีว่ราจานังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนาการุไะยมผ้ทันตาธรรมะสวนาการุไะยมผ้ทันตาธรรมะสวนาการุไะยมผ้ทันตาน้โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนะาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนะาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระณังคัจฉามิธรรมังสระณังคัจฉามิสังฆังสระณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระณังคัจฉามิ ตาติยมปีพุทธังสระนังข้าฉามิตาติยมปีธรรมังมสระนังข้าฉามิตาติยมปีสังฆังสระนังข้าฉามินาธิเมีสระนังอันยังพุทโธเมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิมีหุนตุสัพพธานาธิเมีสระนังอันยังธรรมูมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิมีหุนตุสัพพธานาธิเมีสระนังอันยังสังโฆเมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิมีหุนตุสัพพธา เอวัมเมสุตังเอกาสมมยังพระคาวาสกิสเกสุวิหารติกาปีลาวัตุสมิงมหาวานนมหาตาพิโคสังเคนะสัทิปัญจมาเตหีพิโคสเตหิสัพหิว่าอรหันเตหีทัสหีจัโลกาทาตุหิเอวตายพุยนะสันนิปติตาหุตีพระขาวันตังทศนายาพิโคสังคันจะอาาโคจตุนังสุทาวาสกากายิกานังเทวานังเอตัทาหูสีอายังโคพระคาวาจะ สังเกตุวิหารติกะเปลาวัตุสมิงมหาวานีมหาตาพิโคสังเขนะสัททิปัญจมัตเตหิพิโคสัตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโมตีพระเขาวันตังทัศนายะพิโคสังคันจายานุนามายามปีเตนะพระขาวาเตนุปัสสังกามิยามะอุปัสสังกามิตวาพระขาวาตุสันติกีปเจกะคาถาปเสนยามติอาทาโคตาเทวตาเสนยะถาปีนามะภาละ วาระวาบริโสสัมิชิตังวาภาหังปัสสาริยปาริสาตังวาภาหังสัมิชียาอิวามีวัสุทาวาสสุเทวีสุอันตรายหิตาพระเขาว่าตัวปุระตปะตุระหังสุอัทาโคตาเทวตาพระคขาวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวตาพระเขาว่าตัวสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมาโยปวานัสมีเทวกายาสมาคตา อาคาตำหายีมังธัมมะสัมมายังท่าคิตาเยาวะอปาราชิตาสังคันติอัทาโคอปาราเทวิตาพระขาวันตูสันติเกอีมังคาถังอภาสีตาตาราพิขาวโวสมาธาหังสุงจิตังอัตโนอุช like ุกามังสุสารธีวะเนตานิฆาหีตาวะอินทาริยานิราคันติปันธิตาติอัทาโคอปาราเทวิตาพระขาวันตูสันติเกอีมังคาถังอภาสีิเจตวะคีรังเฉจตวะปะลีขังอินท่าคีรังโอหะจัมมะเนชาเตจารัน ติสุทาวิมาลาจะคูมาตาสุหันตาสุสุนาคาติอทาโคอปปราเทวตาพระคาวาโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเกเกจิพุธังสารังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเฮหังเทวกายังปุริปุริสันติติอทาโคพระคาวาพี่คูอามันเตสีเยปุเยนาพิคาวทธสัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตาทังฆาตังทัศนายาพี่คูสังคันจายเยปิเตพิคาว อหิสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภาคาวันตานังเอตตาปาระมายวะเทวตาสันิปติตาอหิสุงสยญาปิไมฮังเอตารหิเยปิเตพิขเวภีผาวิสันติอาณาคาตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภาคาวันตานังเอตตาปาระมายวะเทวตาสันิปติตาภาวิสันติสยยาธาปีไมฮังเอตารหิอัจิคิสมิภิเขเวเทวกายานัง นามานิกิตายิสามิพิคเวเทวกญานางนามานิเฮสิสามิพิคาเวเทวกยานางนามานิตังสุนาทะสาธุกังมานาสิการุธาภาสิสามิตีเอวัมพันเตติโคเตพิขูพระเขาว่าตัวปัจจโสสูงก็ะเขาว่าเอตทธาโูจะสีโลกามนุกัสามิยะทาภูมาตาทัสสีตาเยสีตาเขริขภะรังปะหินตาตาสมาหินตาปุถุสีหาวาสันลีนาโรมหัง อาภิสัมพุนโอทาตมะนาสาสธาวิปัสสันนามานาวิราพินโยปัจสตเตยตวาวาเนกาปิลาวะทวิตาโตอมันตยิสธาสาวะเกสาสนีระเตเทวกายาภิกันเตอภิกันตาเตวิชานาทาภิคาโวเตจอาตาปมะการุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัปุตปาตุระหุยานังอามานุสานงหัสสานังอเปกิสตามะทาคุงสาหัสสังอาทาสตริงสตังเอกสาหัสสานังอามานุสานามะทาสุงอเปกิ นันตามาถ้าคงที่สาวสภาพุทธาอังหงตันจะสรพังอภินญญาวะวะคีตาวะนัจะคูมาตโตะอมันใะยิสตาสาวะเกินสาะนีระเตเทวะกัญญาพี่กันตาเตวิชานาถาพี่คาโวเยโวหังกิตายิสามิเชราหีอนุปุพะโสสตาสหัสสาวายะขาวภูมิกาปิลาวะทวะอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสีนมุธมานาพี่กามูพี่คุนาสัมมิติงวันัง ชาสหัสาหิมาวตายยขานานาตาวนันนีโน as อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัจินมทามานะอภิกรรมุพี่ขุนางสมิติวนังอิเจเตโสลาาสหัสสายาขานานาตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัจินมทามานะอภิกรรมุพิุ่นางสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายยขานานาตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัจินมทามานะอภิกรรมุพิุ่นางสมิติวนังกุมพิโรราชาคหะิโกเวปุลัสะ นี่เวสานนพิญโยนาสตาสหัสังยัานางปุริปายีรูปัสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงว่านางปุริมันจาทีสารราชทัตราถโอปสาสติคันธทาพานางอาิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปีตาสาวะหาโวอินหานามามหาพระลายอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกรรมูพิโนณางสมิติงว่านาง ทาขีนันจาที่สาราชวิรูห์โหตปภาสาสติกุมพันธานาอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปีตาสภหาวอินทานามามหาภะลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธานาพิกมุขีขุนาสมิติงว่านังปัชชิมันจาที่สาราชวิรุปาโปภาสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปีตาสภาหาวอินทานามามหาภะลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธานาพิกมุขีขุนาสมิติงว่านัง อุตたらนชั้นที่สารราชโกเมโรตปัสส萨สถียะขานังอธิปติมหาราชัยยาสัชชิโสปุตตาปิตาสภาวิอินทานามามหาภาลายอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนุโมธรรมนาภิกรรมุพิคุณาสัมมิสิงหนันปอดีมาทิสังทัตาระโถทักขีเนนาวิรุหังโกปัชิเมนาวิรูปะขงปกเมรูอุตารันชิสัน จตารโธเทมหาราชสมันตาจตุโรธิสัทนาลมาณะอัฐมสุวานีกับิลวทัมิเตสังมายาวิโนหาสังคูวจานิการสถานมายาโกเวนทุเวเวนทุวิทูจาวิทูโตสหะจันทโนกามาเสธโจรกินุคันทูนิคันทูจปบภาณาทูอุปมันโยจาทถวัสุโตจัมาตารีจิตาเสโนจคันทัพโหนโรราชาชนุสาวโผอัคูปัญจสิโคเจวะติมภารุสุรียาวัชชาสายเอเตจันเยระจาราชานุคันทัพพาสาหะ ลาชู้พี่มูามานาอภิกรรมุพี่โคนาสมิติงว่านางอธาคูนาสภานาคาเวสา,า,า,าลาสหตาชากรกมพระราตาราอาคูปายาคาสหายาติพี่ยามูนาทตาตราชาจอาคูนาคายัส,สีโนเอเอราวนูมหานาคโคโสปาคาสมิติงว่านังเยนาคาราเชสาหาสสหารันติทิพาที่ชาปาคีวิสุทธาจะโคเวหาสยาเตวานามาชาปตาจิตาราสุปันนาอิติ เตสามังอภัยยันตาธาฆาราชนานามาสีสุปันนตโตหิมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจหิออปัยัาตานาคาสุปนานสรนามังสุพุทธังชีตาวชิราหัตีนาสมุทางอสุราสิตาภาตารุวาสวัสีติอิทิมโตยะสีโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเวปจิติสุจิติจัปปาราโทนะมุจิสหัสตันจะ พาลีปุตานาสเพเวโรจนามะกาสเนหิตาวาพาลิเซนาราหุภาพท่ามุปปาท่ามูสัมมาโยธานิพัฒนเตพิโคนาสมิติงว่านางอโปจเทวะปาท้าวีจเตโชวายุตัทาข้ามงวารุนาวารุนาเทวะโสมจายาสาสสหามิตากรุณากายิกายอาคูเทวายาสานิโนทัสิเตทัสาทธากายยาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสานิโมทมนาอภิกรรมุพิโคนาสมิติงว่านาง เป็นภูจาเทวาสหะลีจารสัมาจารทุเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทามาคุปูราคีตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยมาคุปูราคีตานัคตานิคูราคีตาวาอาคูมันท่าลาหกการวัสนังวัศวสิโทสักโปาคาปูรินเทาโททัสติเตทัสสาธากายาสภีนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนมธามานาอภิกรรมุงพี่คนอภิติมวานังอัถาคูสหะภูเทวาเชลามะ สิขาลีว่าอาริทากาจารโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวะรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอานิชกาสุเลยาดุจิราอาโคอาโควะสาวะเนสีโนทเศเตทัสาธากยาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทมานาอภิกมุภิโหนาสามิติวะนังสมานามหาสมานามานุสานุสุตมะคิดาปะทุสิกาอาคคอาโคมนุปะทุสิกาอาทาคู พระโยเหวายเยจารหหตาวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสีโนทาเสตทัสัทขากายาสภพนานาตะตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสีโนโมธมานาอภิกรรมุพิโคนาสมิติงวานังสุกากรุงหาอรุณาอาคูวิฆานาศาสะหาอุทาตะไครหามาปาโมขาอาคูเทวามีจารณาสัสธรรมตาหาราคาชามิสกาจะยาสสีโนธะน้ายังอาคา ปาชุนโยทิสาภิวัสติทาสิติทาสัสทากายาสเพนานาตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธมานาอภิกรมุภิ่ขุนางสมิติณวะนังเทมิยาตุสิตายามากะทากาจายะสัสิโนลัมพิตตากาลามาเสยถาโชตินามาจาชาวานิมาเนลตีโนอาคาอาคูอาทาคูปารานิมิตาทาสิติทาสัสทากายาสเพนานาตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธมานาอภิกรมุภิ่ขุนางสมิติณวะนัง สถิตเตเทวานิกรารยาสาพินานะตวัน,นีโนนามันวเยะนะอาคันชุงเยตันเย <S <S สถิติสาสหะปัะพุทธาชาติมาคีลังโอขาตินะมะนาสาวังท่คีโมข้มขาตารังนาคังจะทังว่าอาสีตาติตังสุภมบปรมโัโตจะปุตตาอิทิมะโตสาหัสานังกูมาโรติสสโสจะโสปาคาสามิติวะนังสาหัสาภุมะโลกานังมหาภุมทิตทัต ท่าติอุปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทเสทาอิสระอาคูปเจกวะวาสาวะติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตโปริวาริโตเตจัสสภีอภิกันเตสินเทเวิสัพโรมเกมารเสนาอภิกรรมีปัสสะคันหัตถะมันที่ยังเอธะคันหัตถะพันธะธะราคีนาพันธะมัตถุโสมันตาปาริวารทะ นาวุ่นจิทาโกจินังอิติตาธามะหาสีนุกันหาสีนังอัปเปสัยยิปานินาตัลมาหัจจะสารังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกมีโขทานายันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุธาวัตติสังกุทโธอาศัยยังวัสีตันจัสสะพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจะกุมตัตโตอามันตายิสัทธาสาวกเกศาเสนีระเตมารเสนาอภิกัน ตาเตวิชานาทวิขาวเตจจะอาตปมะกรุณสุตาวาพุทธสาสาสนวีตาระเสหิปะกามูนีสังโลกมปีอินชายุสภีวิชิตตสังคามาใหยาติตายัสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชานีสุตาติเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตานีมิฆาทายตตาโคพระขาวาปัต ปัญจาวคียยพี่ขูวอมันเตสีทีว่ามีพี่คาวีอันตาปภาชิตเตนะนะเสวิตรพายโยจายังกามีสุกะ กามสุขันธิการนุโยโคลิโนคาโมปุทุเชนิโกอนาริโยอนาถาสันหิโตโยจายังอันตะกิรมาถานุโยโคทุกขอนาริโยอนาถาสันหิโตเอเตเตพิคาเวโอโภอันเตอนุปะคามามาชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธเจ้าโคการณียานะการนิยุปัสสาวยะอภิญญาสัมภธายานิพานายะสังวัตติ ตะตามาจะสาธิเขวีมัชชีมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสังพุทธาจารโคการณียาะการณีอุปสมัยะอภินญาสังพุทธายานิพานายะสังวัตติอายเมว่าอริโยอัทังที่โกมะโคสยยะทีทางสมาธิทีสมาสังกปุสมาวจาศมากรรมตัวสมาชีวสมาวิมตมาสติสมาสมาธิอายังโคสาธิเขวีมัชชีมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสังพุทธาจาโคการณียาะการณีอุปสมัยะอภินญาสังพุทธายานิพายะนายสังวัตติ อีทางโคปะนะพี่เขเวทุขงอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขาเมร่ามรานำปิทุกขังโสกัปาริเทวะทุกขะโทมานสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสปายโยโคทุกโคปิเยหิวิปายโยโคทุโคยมปิฉังละพระนาละพนติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอีทางโคปะนะพี่เขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจยายังตันหาปโนภาวิกานันทิราคะสะ สหคตาตตระตตระพี่นานท่นีสยธีทางกามตันหาพระวตันหาวิาวะวตันหาอีทางขปะนาพิคาวผู้ขานีรโรธโออริยะสัจจงโยตัสายววตันหายาอาศัยสาวิราคะนิรโรธโอจาโขป ตินิสัคโคมุติอนาลโยอีทังโคปานะพิคเวทุขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจงอายามีวะอริโยอัตถังขิโกมะโคสยยะทีทางสมาธิทีสมาสัมกัมปูสมาวาจามสมากำหนโตสมาอิชิโวสมาวิโมสมาสติสมาสมาธิอีทางทุขาอริยสัจจัสติมีพิคเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมิสุเจคุงอุทบาทิยานังอุทปะทิปัญญาอุทปะทิวิชาอุทปะทิอารโกอุทปะทิตังโคปานิคัง ผู้ขาริยาศาสตรจังปรินเดยันติเมพิคาวีปุเพอานันตุสุเตตุข้ามิสุจะคงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอาโลโกอุทัปปะทิ

ยานังอุทัปะิปัญญาอุทัปะิวิชาอุทัปะิอารุโกอุทัปะิตังโขปนิหังลูกขาสมุทัยอยอริยสัจจปะหินันติเมพิขาวิปูเพยานันุสุเตสุธรรมิสุจักขูอุทัปะิยานังอุทัปะิปัญญาอุทัปะิวิชาอุทัปะิอารุโกอุทัปะิตังโขทุกขานิโลทโออริยสัจจันติเมพิขาวิปูเพยานันุสุเตสุธรรมิสุจักขูอุทัปะิยานังอุทัปะิปัญญาอุทัปะิวิชาอุทังงโโโขขปทัััุ้กานิิอรยสจจง สัชิกาตัพันติมีพิคเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมีสุจักขุอุทธะปิยานังอุทธะปัธยปัญญาอุทธะปัธยวิชาอุทธะปิอารุโกอุทธะปัธยตังโขปัญนิทางทุกขานิโรธอริยาสัจังสัชิกาตันติมีพิคเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมีสุจักขุอุทธะปิยานังอุทธะปัธยปัญญาอุทธะปัธยวิชาอุทธะปิอารุโกอุทธะปัธยอีทางทุกขานิโรธาคารมินีปฏิปทาอริยาสัต จันติมีพิฆาเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมมีสุเจคุงอุทัปธิญาณุทัปธิปัญญาวุทัปธิวิชาวุทัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโคปันิทางทุกขานิโรธาขามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตับพันติมีพิฆาเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมมีสุเจคุงอุทัปธิญาอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอาโลโกอุทัปปทิตังโคปันิทางทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติมีพิคาวีปุเพย์อนันุสุตเตสุธรรมีสุจัจขาคูธัพปัิยานางังอุทัพปัิปัญญาอุทัพปัิวิชาอุทัพปัิออโลโกอุทัพปัิยาวกีวันจามีพิคาวีอิมีสุเจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตถังทาวาทัศการังยะถาภูตังยานัทสนังนะสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวาหังพิคาวีสธิวะเก โลเกสมมาระเกสัพมาเกสัสมนผุมานยาปชาญาสัทวะมนุสัยอนุตารังสมาสัมพุทิยภิสัุทุทธูปจัญยสิงยตูจะโขมีพี่เขาเอีเมสุจตุสุอริยอริยสัเจโสเอวันติปาริวทางทวารทัศกาลยถาภูตัยนัสนาสุวิสุธาหโิยหังพี่เขาวสัิวเกโลเกสมารกเกสัพมาเกสสมนผุมานยาปชาญสัทวะมนุสัยอนุตารัง สม,สสมนนาสัำโพธิ์อภิสำโพธิปัญจญาสิงยานาณจปนาเมทัสนังอุทัปาะทิอกุปามีเมวิมุตติอายามันเตมันติมาชาตินาถิธานิปูนผภาโวติอิธามาโวจักพะขาวอัตมานาปัญจวัคคียาภิโคภะข,ขวาวโตภัสสิตังอภินันทุงอิมัสมมินจปนาวิยการานาสมิภันญะภันญะมานิอาจมาโตกนภันญะสาวิ ราชงวิตามาลังธรรมะจักขูทัปปทิยังกินจีสมุทัยยะธรรมะสัพพันตานิโรถถาธรรมันติปาวติเตจักพระคขาว่าตาธรรมะจักเกภูมิมาเทวัสท่ามนุสาวิสุงเอตัมพระคขาว่าตาภารานะสียังอิสีปตานีวิฆาทายานุตารธรรมะจักกังปาวติตาปติวัติยังสมานะนิเนาวาภูมานิเนาวะเทเวเนาวามารีเนาวาภุมามุนาวาเกนาจีวาลุกัสมิติ ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสสาวิสูงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวะติงสาเทวาสัทธามนุสสาวิสูงตวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสสาวิสูงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุสสาวิสูงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานัลตีเทวาสัทธามนุสสาวิสูงนิมานัลตีนังเทวานังสุตสัทธังสุตวาปารานิมิตวัสสะ สวัตีเทวสถมัมโนสาวสูงปรณิมิตาวสตวัตินางเทวานาสทธาสุตตวภูมิกายิกาเทวสถัมโนสาวสูง,สเ,สงเอาตามะขาวตาภาลานะสียังอิสิปตะเนมิฆาทายาโนตารังธรรมะจักกัง <c oughs> อป,ปติวัติยังสมานะนีนาวภูมานีนาวเทเวนาวมาเรนาวภูมามุนาวาเกนะจีวลาลุกัสมินติ อิติหะเตนะขะนีนะเตนะโมหะเตนะยาวะยาวะปุมะโลกาสัตโูอภุดคัจฉิอายันจะท่สาสะหัสสีโลกาธาตุส <rast> ังกัมปิสปะสัมปากัมปิสัมปาเวทีอปามานุจะโอลาโลโอภาโซโลเกปาตุระหงสีอติกเมวะเทวานุเทว ວານຸພະວງາທາໂຄພະຄະວະທນະອທນສາສຕພກົນທັນໂຍອັນາສຕພກົນທນໂຕິຕິທັງະັມຕກນທນຍະສາກທນໂຍວນາມງໂສີຕິ